หมอยาฮากไม้ค่ะ มื้อนี้มาเที่ยวมามาวัดค่ะ มาทำบุญก็เลยเหลียวเห็นต้นยางโอ้ต้นยางใหญ่ค่ะ อันนี้บ่เขาว่ายางนา อันนี้บ่แม่นยางนาแล้ว นี่มันเกิดอยู่ดงเนาะป๊าดใหญ่พะโลใหญ่พะโลพะงานเนาะอันนี้คือสิอายุเป็นโอ้สองสามร้อยปีแล้วบ่เฮือต้นยางต้นนี้วันนี้หมอยาฮากไม้สิมาเว้าเรื่องประโยชน์ของต้นยางนาเนาะค่ะเนาะเป็นไม้ใหญ่ เป็นไม้ใหญ่ เป็นไม้พ่อแม่ไม้ตระกูลไม้ใหญ่เลยล่ะค่ะต้นยางนี่ <coughs> บางคนก็เหลียวเห็นยางนาแล้ว เห็นต้นยางแล้วก็สิคิดว่าตั้งแต่เอาขี้ยางไปไต้เนาะแต่ก่อนสมัยก่อนเขาเจ้าเฮ็ดกระบองเนาะสิว่าเอาสิเอาสิเอาตั้งแต่ขี้ยางเอาน้ำมันยางไปไต้มันมีสรรพคุณทางยาอยู่ตัวค่ะ ใบยางนามื้อนี้บ่เห็นใบดอกมันสูงปานนี้เนาะต้นมันสูงก็สิเว้าเรื่องประโยชน์ของทางยาของต้นยางให้ฟัง ใบมีรสฝาดร้อนว่าซั่นเพิ่นว่า ใบมีรสฝาดร้อน ต้มใส่เกลือปาดประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อบาดนี้ไปพ้อต้นยางอยู่ไสซุมื้อนี้คนก็นิยมปลูกแล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นไม้ใหญ่เร็วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นบ้านเมืองเพิ่นก็ให้ปลูกแล้วเนาะค่ะต้นยางซุมื้อนี้ปลูกในที่ของเจ้าของก็ปลูกได้ตัดได้ คนก็นิยมการปลูกแล้วหมอยานี่ก็ได้ประมาณสองสามร้อยต้นแล้วล่ะต้นยางนานี่ ใบนี่เพิ่นเพิ่นใส่กับเกลือเนาะค่ะเนาะต้มใส่กับเกลือต้มเคี่ยวน้ำสามถ้วยหรือถ้วยหนึ่งเนาะต้มใส่กับเกลือเอามากำใหญ่ๆเด็ดใบมากำใหญ่ๆ แก้ฟันโยกว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้เฮ็ดให้แขวแน่นตัวนี้แหมใบยางนาเฮ็ดให้แขวแน่นแก้ฟันโยกแล้วก็ยังแก้ปวดฟันได้พร้อมโอ้ต้มใส่ขวดไว้เด้อพี่น้องไว้ถ้าอมยามรู้สึกว่าปวดฟันเสียวฟัน ฟันโยกฟันคอนก็ต้มใส่ขวดไว้ถ้าอมถ้าบ้วนปากก็ยังดับกลิ่นปากได้อีกพร้อม ใบใบยางเนาะค่ะเนาะนี่สรรพคุณของใบยางเพิ่นว่ามันสิมีรสฝาดฝาดฝาดร้อนว่าซั่นก็ยังขับก็ยังขับเลือดได้อีกพร้อมเนาะค่ะใบนี่ต้มกินก็ขับเลือดได้ขับเลือดได้เฮ็ดให้ลูกห่างว่าซั่นเพิ่นว่าห่วยมันก็ดีปานนี้ตัวเนาะบ่ได้กินยาคุมผู้เฒ่าโบราณก็สิเอาใบยางนี่ล่ะเนาะไปต้มกินเฮ็ดให้ลูกห่างแล้วก็บ่อยากมีลูกเพิ่นว่าให้กินดูๆกินหลายๆก็สิเป็นหมันว่าซั่นเอ้ามันก็สิดีปานนี้เนาะใบยางเปลือกต้นมีรสฝาดเฟือนขมว่าซั่นต้มดื่มแก้ตับอักเสบโอ้เปลือกยางนี่เลื่อยเอาไม้แล้วเอาเอาเปลือกไปไว้แต่เฮ็ดยาเด้อนี่เด้อแก้ตับอักเสบก็ยังเป็นยาบำรุงได้ได้ได้บักคักว่าซั่นเป็นยาบำรุงได้ชั้นยอดว่าซั่นว่าโอ้เปลือกยางพี่น้องบัดนี้ปลูกต้นยางเด้อพี่น้องเด้อปลูกได้ขายได้ทั้งเปลือกทั้งใบพร้อมฟอกโลหิตเพิ่นว่า โอ้ฟอกเลือดก็ยังแค่แก้ปวดตามคอได้พร้อมเปลือกต้นยางนานี่ ปวดตามข้อตามกระดูกเพิ่นว่า ป้าโธ่ ต้มกินก็บ่มีอันตรายหยังว่าซั่น <coughs> บัดนี้เพิ่นเอาน้ำมันเนาะค่ะเนาะเบิ่งบ่อน้ำมันมันนี่ค่ะสิถ่ายบ่อน้ำมันมาให้เบิ่งเว้าเรื่องน้ำมันเนาะค่ะเว้าเรื่องสรรพคุณของน้ำมันยาง เพิ่นบักเข้าไปจักหน่อยก็ใส่ไฟจูดล้นเนาะค่ะน้ำมันมันก็สิตกออกมามันสิมีอ่างเนาะค่ะหมอยาเป็นเด็กน้อยเคยแล่นน้ำก้นแม่ใหญ่ ไปตักน้ำมันเนาะค่ะ อันอันอันจูดไว้แล้วก็ไปตักน้ำมันน้ำมันน้ำมันยางมาสั่นเอามาไว้ใต้กระบองแต่เก่ามันบ่มีไฟฟ้าค่ะเฮ็ดกระบองผสมกับขี้ขี้เถ้าเอ้ยผสมกับขี้ไม้ขี้ไม้ค้อนดอกแล้วก็มัดเป็นมัดได้เอาไปตองใบตองย่างนี่ละมัดแล้วก็มา มาไต่ไต่ขี้ยางเนาะค่ะ บาดนี้สรรพคุณของน้ำมันทางยาของน้ำมันยางนี่เนาะทาบาดทาแผลเน่าเปื่อยเพิ่นว่า โอ้โหมันดีปานนี้ตัวนี้ แผลเน่าเปื่อย แผลผุพองเป็นหนองเป็นโรคเรื้อน รับประทานกล่อมเสมหะเพิ่นว่า ขับหนองได้พร้อมสำหรับคนเป็นแผลฝีหนองเป็นบาดเป็นแผลเป็นหนองใส่หนอง ใช้ผสมแอลกอฮอล์น้ำมันยางเพิ่นว่าแอลกอฮอล์ สองส่วนน้ำมันยางหนึ่งส่วนเพิ่นว่ารับประทาน ขับปัสสาวะรักษาแผลในทางเดินปัสสาวะป๊าดโธ่แก้ปัสสาวะอักเสบท่อปัสสาวะอักเสบก็ได้บัดที่นี่ ท่อปัสสาวะอักเสบก็ได้ แก้มุตกิดตกขาวตกขาวคันของผู้หญิงก็ได้ค่ะ กินได้กินน้ำกินน้ำกินน้ำมันน้ำมันยางนี่ล่ะกินเทื่อละซ้อน ใส่แอลกอฮอล์ใส่เหล้าขาวเฮานี่ล่ะใส่เหล้าขาวเฮาเหล้าเหล้า เหล้าสี่สิบดีกรีนี่ล่ะสองส่วนล่ะน้ำมันยางส่วนหนึ่งแก้มุตกิดแก้ตกขาวไม่ยิ่งตกขาวคันก็แก้ได้ แก้โรคในทางเดินปัสสาวะเพิ่นว่าบุ้ยบ่ฮู้ว่ามันสิมีประโยชน์คักปานนี้เนาะต้นยางใหญ่ค่ะต้นยางใหญ่อันนี้ต้นแม่พันธุ์มัน จิบยังขับเสมหะได้พร้อมจิบเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยเนาะค่ะเนาะผสมน้ำแสดงว่าดองเหล้าก็ได้เอาลงไปดองในในเหล้าขาวของเฮาแต่ต้องเป็นเหล้ากันเองเด้อค่ะเด้อปลอดภัย กินเทื่อละหน่อยๆอย่ากินหลาย ผสม กับเมล็ดกุ้ยช่ายเพิ่นว่าเอา ใส่ได้หลายแนวซะเนาะบัดนี้เนาะ บด อุดฟัน พะนะ โอ้ไปตำตำตำใส่ใส่ในผักแป้นอุดฟันแก้ปวดฟันฟันโกนๆ แก้ฟันผุได้ว่าซั่นอุ้ยมันดีคักปานนี้เนาะน้ำมันยางดิบก็แก้ได้ภายในลดร้อนเมา ลดร้อนเมาคืน ทายหัวลิดสีดวงยัดเข้าไปในดากก็ได้เพิ่นว่า โอ้สมาดีปานนี้เนาะ แล้วก็กินถ่ายพยาธิในลำไส้ก็ได้ ป้าต้นยางต้นนี่แม่ค่ะกะเว้าสรรพคุณประโยชน์ของทางยาของต้นยางให้ฟังแล้วเนาะค่ะเนาะเฮาก็ควรสิปลูกได้แล้วบัดนี้ปลูกอนุรักษ์ปลูกง่ายใหญ่เร็วต้นยางค่ะเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ดวิธีใหม่แล้วเขาเจ้าไปปลูกแซมสวนยาง มันอยู่ในโฮมมันก็เลยใหญ่แซมสวนยางได้เนาะค่ะเนาะอันนี้หมอยาก็มาเว้าประโยชน์ทางยาของต้นยาง อันนี้ต้นยางนี่สิได้ประมาณจัก สามร้อยปีได้บ่น้อนี่เนาะแล้วก็เป็นหม่องอาศัยของเพิงเพิงเต็มงาเป็นอาศัยของนกหนูปูปีกได้เป็นที่อาศัยของนกหนูปูปีกได้ ป้าดผู้ใดอยากเห็นเป็นบุญตาก็ โทรมาหาหมอยาเด้อมาทำบุญวัดนี้เด้อ รักษาอนุรักษ์ต้นวัดต้นยางใหญ่ไว้กะขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพามาเบิ่งต้นยางใหญ่กะ สวัสดีค่ะหมอยาฮากไม้กะฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะเด้อสิพามาเบิ่งไม้ที่เฮาบ่คิดว่ามันสิมีประโยชน์มันก็มีประโยชน์ทางยาหลายเนาะค่ะเนาะก็สวัสดีค่ะ